สวัสดีครับวันนี้ผมที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับเป็นเซลล์ต้องนะครับอยู่ที่สาขานวนครนะครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์ ที่เก้านะครับก็วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับมีลูกค้านะครับรับรถใหม่ทั้งทั้งหมดสามคันนะครับจะมี ด้านนี้สองคันนะครับ กำลังรับรับรถอยู่นะครับแล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งคันนะครับ อ่า ก็โปรดีโปรแรงนะครับที่อีซูซุนครหลวงสาขานวนครเรานะครับ ก็อยากจะบอกว่าออกรถง่ายนะครับช่วยลูกค้าทุกเคสเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูลูกค้าที่รับรถนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงว่าลูกค้าเป็นไงนะครับเดี๋ยวเชิญครับ แต่ตอนนี้น่าจะยังสัมภาษณ์ไม่ได้เพราะว่าลูกค้ากำลังไหว้รถอยู่นะครับอันนี้ที่ปรึกษาการขายเซลล์ทรายนะครับ ก็มาปล่อยรถ วันที่เก้านะครับเป็นตัว MU-X ลูกค้ามาอยู่ใน
ยังไม่มายังมาไม่ถึง
อ๋อแล้วลูกค้าที่นั่งข้างในอ่ะลูกค้าพี่ฟุ้งเหรอโอเคก็จะมีของรถพี่ฟุ้งที่หนึ่งคันนะครับ ทั้งหมดสี่คันนะวันนี้วันที่เก้าเรื่องงานยามดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันนิดนึง ตากล้องเชิญด้านนี้นิดนึงครับ สวัสดีครับ อ่ะ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวของ Space Cab S นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับก็จะมี โปรดาวดาวถูกนะครับหรือดาวต่ำ ก็เราสามารถจัดให้ได้นะครับ มีลงล้อจัดทรงให้เรียบร้อย นะครับ อ่า แล้วส่วนตัวด้านสีคันสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวของ แซด พี นะครับ สองคันนี้เป็นพี่น้องกันออกรถพร้อมกันเลย นะครับผม อ่าแล้วจะมีตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ยังยังมีรถสต็อกพิเศษอยู่นะครับสีเทา สีบอลเงินไม่ใช่สีเทาอ่ะ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถของที่ปรึกษาการขายพี่ฟุ้งนะครับหรือพี่พนมบุญช่วยนะครับที่อยู่สาขานวนครนะครับ แต่งหล่อแบบนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ โปรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับค่างวดอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับเพราะว่าเป็นรถตัว หนึ่งจุดเก้า ออโต้นะครับเป็นสต็อกพิเศษนะครับต้องแจ้งนี้ก่อน นะครับ อ่ะ ส่วนคันต่อไปคัน MU-X ตัวนี้ เดินเข้ามาได้นะครับเดิน อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวของ MU-X นะครับตัว Elegant สองจุดสอง นะครับสีเทาใหม่ นะครับ ตัวนี้มีการแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็ก นะครับไม่โหลดนะเดิมๆนะแม็กยางนะครับสเกิร์ตแล้วก็หลังคาและหลังคาดำ นะครับ คร่าวๆตามนี้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาดูรถใหม่หรืออยากจะมาทดลองขับรถนะครับ กับทางอีซูซุนครหลวงสาขานวนครเรานะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ เราจะมีงานนะครับ อ่ารถ รถอ่างาน เก่าแลกใหม่ สบายกระเป๋า อย่างนี้ดีกว่า นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนรถนะครับ แล้วก็อยากจะ turn รถนะครับ วันที่ สิบเก้า เราเนี่ยมีโปร แล้วก็จะมีรถเก่าเนี่ย เพิ่มมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาท จากราคาปกตินะครับ แล้วก็มี test drive เรื่องของ หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสอง ด้วย นะครับ ยังไงถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเห็นไลฟ์คลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถ เข้ามาร่วมงานกับเราวันที่ ยี่สิบเก้า ได้นะครับ วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ